โอเคมาใหม่มาคราวนี้ผมไม่มีพลาดครับ หัวแตกทุกลายครับรับรอง 100% นะ แม่กูจะไม่ซื้อปืนอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ปืนนี้ก็ใช้ได้แล้วเนี่ย มึงมาครับมึงมา เด็กช่างเลยสัตว์รู้จักปะสับยิก เฮียโอ้โห ไอสัตว์ไง เด็กช่างมึงเฮีย เดี๋ยวให้แม่งมา เจ๊ช่วยผมหน่อยดิโอ้โหเจ๊แม่งมีปืนเยอะแยะป้าหายไม่พากูหนีไปจากที่นี่เลย ไอ้สัตว์ทำไมอะตบ โอ้โหยิงแม่งเลยดีกว่าอย่างเงี้ย ที่นี้ตบเอานะ โอ้โหโอ้ตึกปีอะนะครับส่วนพี่อ้วนนะ เราที่นี่ยิงดีกว่านะ จะเจ๋งกว่า เฮ้ยไอ้สัตว์ทะลุโจ๊กเกอร์ มันไม่ตายวะ เห็นไหมครับเมื่อกี้ทะลุนะแต่มันไม่ตายวะ เอามาตะพองรอดไฟ โอ้แม่งมึนจริงเป็นมุมอัพใช้ได้ฮะ เหี้ยแค่นี่ไม้ตะพดกูมึงลูกชายไม้ตะพด เคยดูไหมฮะไม้ตะพดครับ นี่แหละเครื่องปรับอากาศแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเจ๊ ไม่ช่วยกูเลยสัตว์ไอ้เหี้ยลูกดอกกู นะเราเป็นมือ sniper นะเราต้องค่อยๆคานเนี่ย ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนคุยไม่ยิงกับทหาร อุ้ยเหี้ย อ้วกใส่หน้ากูเลยเหี้ยเอ้ยเย็ดมาก สดเย็ดมากมึงเอ้ย นะเราล้อตุ๋ยฮะ แบงเกลเปอร์ just like นะครับโอเค ไป go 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 เฮ้ยปืนกูก่อน
Guns don't grow on trees.
เฮียไม่ต้องพูดมากไอสัตว์กลัวกระบอกนี้ก็ได้ไม่ว่าหรอก อี กลัวไอสัตว์เย็ดแม่มึงเอ้ย นะครับ Desert Eagle นะจะลั่นเร็วนะครับลั่นเร็วลั่นเร็วแต่ไม่มากครับ เฮียประตูก็เจ๊งครับไอ้ระยำไม่เด็กเฮียพ่อมตายเอ้ยคุยเลยนะก็ต้องขอประทานโทษกับคำระยำไม่สุภาพอะไรอย่างนี้นะครับ คือผมไม่ตั้งใจเล่นนะครับ นี่คือผมไม่รู้จะแค่อะไรครับ เล่นเขาท้ากันด้วย มึงเล่นได้แต่ easy นะกากๆนะมึงมาเล่น normal hardcore double hard โคตร hard เลยมันก็ได้ โหก็จ่ายไปอ่ะพี่น้องครับ จะบอกว่าผมดูทันได้ยังไงสังเกตครับมีจุดใช่ไหมฮะ มีจุดกดลูกเลื่อนตรงกลางนะครับ
Bloody spiders.
นะ ผมถึงดูทันนะว่า เวลาเล็งยิงกันนะมันอยู่ไหนลูกมันอยู่ไหน ไอสัตว์ โหแม่งเข้าเนื้อเลยเฮีย แม่งร้องเข้าเนื้อเลยลืมเปิดไฟ แปลง นะครับเหลือตัวเดียวฮะแม่งจะอยู่ไหนกูไม่ล่ามันไงเฮียเมื่อกี้โคตรตกใจแล้วอยู่ดีแม่งเดินอยู่ดีแม่งฟุบมานะครับเราต้องเอา Desert Eagle ยิงอ่ะ ขวยสัตว์ลันมัวแม่งเฮีย
I like the big ones, don't you?
ตึงชี้ นะผมว่าเราขาย Desert ทิ้งดีไหม ไม่ดีอะเอาแม่ง
You ain't got the money for that one, babe.
สองกระบอกไปเลย นะครับโอเค reload ก่อนนะครับไม่ต้อง reload นะ เจ๋งเจ๋ง ต้องหาปืนในพวกปืนพกพวกนี้อีกสักกระบอก ขาย Desert ทิ้ง ไม่คุ้มว่ะ
That one's too big for you, hun. Sell me something first.
จะบอกว่าขายปืนแล้วมาซื้อพวกนี้คุ้มไหมไม่น่าคุ้มครับ
You can't carry that, babe. So sell me something first.
งั้นผมขอเป็นเหมือนเดิมดีกว่า Desert Eagle พระเจ้าโจ๊ก โอเคมาเลย
Some good stuff I sold you. Put it
นะครับถ้าเกิดเทปเดียวไม่พอนะผมก็จะตัดเป็น2นะครับ2เทปแน่ๆ เวยหัวไม่แตกสัตว์ต้องยิงอะไรนะ เฮียกระสุนหมดอ้า โนพระเจ้าโจ๊กเฮียโอ้โหเพียบเลยสัตว์ไอ้เย็ดแม่เวนตะไล
Get her before she gets too close.
เดี๋ยวไอ้เฮียไอ้นั่นมาอะไรวะ เดี๋ยวเฮียบ้ามันนั่นมาตายเลย ไอ้บ้าที่ผมหมายถึงก็คือ ไอ้นี่นะไอ้อะไรวะ ไอ้ตัวอะไรวะไอ้ตัวที่มันโมโหอะเราจะมีหลอดแดงๆขึ้นมา ไอ้เฮียวอลลิเซิร์ตอีเกิลกาดแม่งเลยสัส เข้าร้านไม่ได้ด้วย รีโหลดก่อน มึงจะร้องทำควยหลังหน้าชิบหายระเบิด อ๋อไม่ระเบิดเนี่ยแม่งร้อง
Jesus, I'm bleeding. Help me.
Jesus Christ เอ้ยอย่าร้อง สัตว์มาละ มาลำคุยเลยนะครับ สองตัวครับแม่งจะโผล่จากที่ไหนที่ตามชม Killing Floor ตัวที่หนึ่งมาสั่งเวอร์ให้กู ตัว หัวแตกไป นะจบ
The shop is open, boys.
หอมกิดมี <laughs> หาไว้หาอะไรคำเนี้ยฮะ
That one's <laughs> you're off your rocker.
ซื้อปืนระเบิดแม่งเลยหมั่นไส้
Not enough dosh for that one, huh?
เฮียมาเอาแม่งให้หมดคุยมีเฮียอะไรเอามาให้หมด ผมอยากรู้จริงๆทำไมมันต้องโผล่มาแถวนี้ตลอดเวลา ที่อื่นมีโผล่แม่งไม่โผล่โอเคกูมานั่งรออย่างนี้แล้ว นะครับหาที่ cover ไว้ตลอดเวลานะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
I'm hit. Bloody well do something.
กด C นะเหมือนเดิมนะ C ลุกนั่งลุกนั่งนะ กด V เพื่อเป็นการแบบสื่อสารว่าอะไรยัง <laughs> สื่อสารว่าให้ทำอะไรเนี่ยแบบเหยียด
Yep, will do.
อะไรอย่างเงี้ยเอ้ารันวิ่งวิ่ง วิ่ง
Run for it! Oh, crap, run!
วิ่งทำคุยอะไรเลยเหี้ย นะครับเล็งรอแล้ว ตั้งไงเหี้ยมาแล้วสัตว์พูดถึงก็มาเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยตาแม่มึงเอ้ย เออพ่อมึง ชิบหายตายชัวร์ หรือว่าอยู่วันนี้มันทำอะไรเราไม่ได้วะ ลองสักตัวดิจะทำอะไรเราได้วะเอาชิบหายมันทำได้ด้วยโอ้ยกูก็ดีหลงดีใจตั้งนานคิดว่ามันทำอะไรไม่ได้ นะครับวิธีแรกครับโยนระเบิด เนี่ย โอเค นะครับเดินออกไปนะ บูมนะ ปุ๊บคว้างระเบิดเข้าไปลูกนะ นะครับแล้วออกไปลั่นมั่วครับวิธีเก็บนะ ลั่นมั่วนะฮะ เหยียดม้อยเข้ามาแล้วมึงไม่งั้นกูลั่นมั่ว นะครับโยนระเบิดไปลูกครับแล้วก็เอาหลบครับ ใช้ได้เลย โอ้โหเฮียโผล่มาต่อหน้ากูเลยแต่ปืนลั่นครับโทษโทษ กำเบย โหแสดงว่าแม่งมีเป็นฝูงแน่เลยมี slow motion นี้ ไอ้นี่หัวตักไป นะ reload อ๋อเสร็จแล้วนี่มา reload เสร็จแล้ว เปิดจุด เห็นแม่กูรู้แล้วทำไมต้องมาเยอะ เพราะไฟนี่เองครับท่านผู้ชมครับ เอ้ยชิบหาย เฮ้ยเสียงเหมือนคนร้องไห้เฮีย ได้ยินไหมครับท่านผู้ชมครับ เสียงเหมือนคนร้องไห้สัตว์
I'm not coming back, boys. So make the most of it.
โหเย็ดนั่งลุ้นตั้งนานไอ้เหี้ยกูจะตายหาวะเฮ้ย
You'll need more money for that piece.
นะผมก็นั่งลุ้นอยู่ตั้งนานเอ้ยว่ากูจะตายเพราะว่าเหี้ยอะไรยังไง
For you, hon. Sell me something first.
ซ่อมปืนก่อนใส่ชุดเกราะอะไร เรียบร้อยแล้ว หรือยังไม่เหี้ย เย็ดมาก็เอาบอสองกระบอกนั่นเลย <coughs> นี่สำหรับปืนนี้นะเมื่อกดลูกเลื่อนตรงกลางนะก็จะสามารถยิงรัวได้ แล้วก็ยิงเดียวได้ เหี้ย ยิงเดียวแบบ พอเรากดค้างมันจะไม่สามารถ อะไรนะมันจะไม่สามารถค้างย้ำๆไม่เหมือนอันนี้ฮะ อันนี้คือเราเปลี่ยนโหมดแล้วเปลี่ยนโหมดให้มัน ว่าจะเอาเป็นโหมดอะไรโหมดค่อยๆยิงเทนัสกับโหมด กลครับแบบสาดแม่งรัวเข้าไปเลย นะครับไอ้เหี้ยแล้ว ตรงไหนวะ ตรงไหนวะเหี้ยชิบหายละ ดู เดี๋ยวเหี้ยแบบลั่นมั่วแม่งสัตว์มาแล้วเหี้ยมาแล้วเหี้ย มาแล้วเหี้ยมาแล้วเหี้ย ผมว่าเอาเป็นโหมดแบบทีละนัดดีกว่า เย้ come on ละเมอวะเนี่ยเฮีย สงสัยบอสแม่งละเมอครับ เฮ้ยเฮียเออโอ้โหสัตว์ เย็ด หมดทีนะจะดีกว่านะครับ เรื่องการยิงนะครับสำหรับปืน อะไรวะ SCA ปืนเฮียอะไรไม่รู้นะ ผมเรียกว่า MK17 กันแล้วกันนะ ครับยิงหัวใจแม่งฮะเล็งหัวใจแม่งให้โดนนะทำไงก็ได้ ระวังอันนั้นไงเฮียชิบหาย โหมึงละเมอปะเนี่ยมึงจะมาฆ่าเจ้าของร้านเขาเนี่ยเดี๋ยวกูไม่มีซื้อปืน คุยไม่มาฆ่ากูสักทีไอ้สัตว์โอ้น่ารำคาญเหลือเกิน นะครับโยนระเบิดให้แม่งเข้าไปแดกกู อ้วไม่รู้เรื่องเฮียอะไรตายห่าเฉย แปะ นะผมรู้ว่ามันต้องมีตัวเฮียอะไรโผล่มา ชิบหายลั่นมั่ว โหคุยแม่งตบผมหัวแตกเลย เมยขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ